หรือจะไม่ต่อสัญญาช่องเจ็ด แฟนช่องเจ็ดใจหายเวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่ซีรีส์ประกบออมสุชาถามกันใหญ่หรือจะไม่ต่อสัญญา ช่วงนี้นะครับดาราระดับแม่เหล็กของช่องเจ็ดก็ทยอยไม่ต่อสัญญาและผันตัวเป็นนักแสดงอิสระกันหลายคนทำเอาแฟนคลับวิกหมอชิตเนี่ยอดใจหายไม่ได้และหวาดระแวงกันนะว่าจะเป็นใครรายต่อไปหรือเปล่านะครับและล่าสุดนะครับพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไปโผล่ร่วมงานในซีรีส์เรื่อง Bangkok Breaking ประกบกับนางเอกออมสุชานะครับลงฉายในแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง Netflix นะครับถูกเผยแพร่ออกมาก็ทำให้แฟนๆเนี่ยถึงกับตกอกตกใจถามไถ่กันว่าหนุ่มเวียเนี่ยหมดสัญญากับวิกหมอชิตอีกรายแล้วหรือก่อนที่จะมีคนเข้ามาอธิบายว่าหนุ่มเวียเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปอีกสามปีและช่องเจ็ดก็ไม่ได้ห้ามให้รับงานนอกเว้นแต่ต้องไม่ออกอากาศในช่องฟรีทีวีเท่านั้น และมีคอมเมนต์บางส่วนนะครับก็ไปถามในเว็บไซต์พันทิปนะครับก็มีคอมเมนต์หลากหลายนะก็บอกว่าคงคล้ายๆกับการรับงานหนังนะคะหรือบางคนก็บอกว่าได้ข่าวว่าเซ็นต่อสามปีแล้วนี่แล้วก็มีความคิดเห็นบางส่วนนะครับก็บอกว่านะครับสามารถลงได้นะใน Netflix เพราะว่าในสัญญาแต่ละคนเนี่ยทำมาไม่เหมือนกันนะครับแค่รับงานละครของช่องอื่นเนี่ยที่มันไม่ชนกันที่เป็นคู่แข่งเนี่ยก็คงจะรับได้นะ และนี่คือความคิดเห็นของชาวเน็ตและชาวโซเชียลนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน